ครับ สวัสดีครับ รถคันนี้เป็นรถนิสสัน เป็นรถนิสสันแคปนะครับ เจ้าของรถเป็นเซลล์นะครับ เดินทางไปทั่วประเทศนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นเซลล์ขายสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของ สารเคมี นะครับจะต้องเสนอขายสินค้านะครับนอนค้างอ้างแรมในพื้นที่ ต่างๆนะครับเลยตัดสินใจมาติดแอร์ไฟฟ้าตัวนี้เป็นแอร์ไฟฟ้า DC 24 โวลต์เป็นรุ่นขนาดกลาง นะครับใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับเป็นประมาณ 200 แอมป์ นะครับในการจอดนอนนะครับแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาพร้อมระบบชุดควบคุม ทางด้านล่าง ชุดควบคุมนี้นะครับเจ้าของรถได้ออกแบบทำเอง สร้างแบบเองนะครับควบคุมแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ในการชาร์จแบตเตอรี่รวมถึงอินเวอร์เตอร์นะครับ step up แปลงไฟ 12 เป็น 24 โวลต์เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับคอมแอร์อยู่ใต้ท้องรถ นะครับ ติดตั้งอยู่บนเสื้อเพลาเหนือใกล้ๆกับเสื้อเพลาส่วนแผงความร้อนอยู่ด้านใน ติดตั้งเป็นแผง 14 คูณ 18 นิ้ว นะครับท่านที่สนใจนะครับเกี่ยวกับระบบ RDC แบบนี้ นะครับรวมถึงรถแคปรถแครี่บอยรวมถึงรถตู้ทึบหรือว่ารถที่ใช้งานส่วนตัวส่วนบุคคลต่างๆจะติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC ก็สอบถามรายละเอียดได้เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับขอบคุณครับ